สวัสดีค่ะ ยาลดไอจากธรรมชาติ บรรเทาอาการไอเจ็บคอ ไข้หวัดได้ดีเชียวค่ะ การรักษาด้วยน้ำผึ้งกับหัวหอม ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ เราไปดูวิธีทำเลยค่ะ ล้างหัวหอมให้สะอาดนะคะ ซับน้ำให้แห้งค่ะ เราจะมาตัดหัวหอมทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ให้ตรงกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ทำตามคลิปเลยค่ะ ใช้ช้อนนะคะ เพื่อเอาเนื้อตรงกลางของหัวหอมออกค่ะ เอาเนื้อตรงกลางออกมาแล้วได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มให้ทะลุ จิ้มให้ทะลุแบบนี้เลยค่ะ จิ้มไปหลายๆรูเลยนะคะ นำหัวหอมวางบนแก้วค่ะ แล้วให้เพื่อนๆเติมน้ำผึ้งไปหนึ่งช้อนโต๊ะ รอให้น้ำหัวหอมกับน้ำผึ้งหยดลงในแก้ว รอให้น้ำผึ้งหยดจนหมดเลยนะคะ น้ำผึ้งใกล้จะหมดแล้วค่ะแบบนี้ น้ำผึ้งหยดลงในแก้วหมดแล้วนะคะ ส่วนเนื้อของหัวหอมเราสามารถนำไปทำอาหารต่อได้ค่ะ เด็กที่อายุต่ำกว่าหนึ่งปีและคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ไม่ควรใช้สูตรนี้นะคะ วิธีรับประทานค่ะสำหรับเด็กที่อายุตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปให้ทานเช้าเย็นครั้งละหนึ่งช้อนชาค่ะ ผู้ใหญ่ทานเช้าเย็นครั้งละหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คลิปนี้จะลาไปเพียงแค่นี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ